เรามาชิมรสชาติกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะในก่อนจบนะคะ เราก็มาชิมรสชาติกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ น้ำล้างกล่อง ไม่ให้เสียผลประโยชน์เลยนะคะ Thank you so much นะคะฮัลโหลฮัลโหลนี่ แล้วก็ไม่ต้องเอาไฟแรงมาก เพราะว่ามันสุกแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันสักนิดนึงนะคะ อือหือ ขอบอกเลย น่ากินสุดๆ น่ากินสุดๆเลย ชิมอีก ชิมอีก ดูสิคะ หอมเลยค่ะ ยิ่งพอใส่พริกไปนี่นะ แบบว่า ดูดู ขอชิมหน่อยนะคะ ชิมน้อยๆก็ไม่ค่อยจะเป็นนะคะ ต้องชิมแบบเต็มทัพพีนะคะ ชิมรอบที่สี่แล้ว รอบที่สามรอบที่สี่แล้วสุดยอด อืม อร่อย เค็มกำลังดีนะคะ แล้วก็ออกหวานหวานนัวๆนะคะ หวานกะทิ หวานด้วยน้ำตาลที่เราใส่ไปเนี่ยนะคะ สุดยอดมากๆ ขอบคุณนะคะ น้ำใส สวัสดีค่ะ คุณน้ำใส คุณกาซ่า โอ้ยลืม ลืมมัวแต่โม้อยู่หน้า หน้าเตา คุณกาซ่า คุณน้ำใสนะคะ เขยอุบล บิ๊กโบ น้องมินตรา พี่ระวีนะคะ พี่สีบ้าน พี่เหนือนะคะ น้ำใสน้อง ขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตตักใส่ใส่ปิ่นโตนะ จะเรียกง่ายๆก็ใส่ปิ่นโตนี่แหละ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะได้เอาเก็บไว้ ใส่บาตร แล้วเราก็จะมาจะกินกันต่อได้เลย ต้องเอา ต้องเอาจานรอง มันร้อน มันร้อน ปิดแก๊สได้เลยนะคะ อืม ดู นัวนัวนะคะ นัวนัวใส่บาตรสักปิ่นโตหนึ่งอืมนี่นะคะ ใส่บาตรหนึ่งปิ่นโตนะคะ หอมน่ากินสุดๆเลยค่ะ มาค่ะ อันนี้เราขออนุญาตวางไว้แถวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานของเรากินกันนะคะ ตักเสิร์ฟให้เพื่อนๆนะคะ หลังจากที่เราตักใส่ปิ่นโตถวายพระแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ มาค่ะ เรามาตักเสิร์ฟให้เพื่อนๆนะคะ เรามากินไปพร้อมๆกันนะคะ ด้วยถ้วยอันนี้นะคะ อันนี้ของเราก็กินได้ทั้งหม้อนะคะ ทั้งหม้อเลยนะคะ ยกให้เพื่อนๆเลยนะคะ อืม อืม น้ำแบบนัวๆเลยนะคะ Thank you so much นะคะ Hello hello my friend I love you นะคะ Welcome to Kae Channel นะคะ อืม น่ากินมากๆ ขอบอก นี่ อันนี้เรายกให้เพื่อนๆเลยนะคะ หนึ่งจานใหญ่ๆ หนึ่งจานใหญ่ๆ หนึ่งกระหนึ่งอะไรนะ หนึ่งถ้วยใหญ่ๆนะ เดี๋ยวเอาหมูหน่อย เอาหมูหน่อย ติดหมูให้เพื่อนๆหน่อย จะได้มีมันนะคะ ได้ได้มันๆนะ นี่นะคะ Thank you so much นะคะ เยี่ยมเยี่ยม yummy yummy เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะ ถ้วยนี้เราจะให้เพื่อนๆนะคะ เสิร์ฟเพื่อนๆนะคะ อ่า เขาเรียกว่าต้มปลาร้าทรงเครื่องนะคะ หมูสามชั้นนะคะ